นี่แหละครับนี่โอ้ขึ้นน้ำขึ้นอยู่ครับน้ำขึ้นขึ้นเรื่อยๆเลยน้ำขึ้นหลายเลยครับนี่เบิ่งเด้อนั่นนี่มันบ่ไกลเลยครับนี่เออหนึ่งหนึ่งสองสามประมาณประมาณหกเมตรเลยหกเมตรเอาผมกาจะเลยหกเมตรนี่เมื่อวานก่อนโอ้เมื่อวานก่อนยังอันนี้เลยครับนั่นบันไดขั้นน่ะขึ้นอยู่บันไดมีจักขั้นหนึ่งสองสามสี่ห้าหนึ่งสองสามสี่นี่ขั้นโอ้ขึ้นอยู่ครับขึ้นอยู่โอ้น้ำขึ้นไหลเป็นไหลๆเร็วนะนี่ครับนี่ผักตบน้ำเป็นไหลๆเร็วน้ำมาไวบ่น้ำมาไวครับน้ำมาไวนี่ครับสังเกตจากเลยนี่จากผักตบนี่ตบลอยมาเรื่อยๆเลยติดไปแนวฝั่งนี่อืมขึ้นบ่หลายนะครับแต่ว่าขึ้นคุมื้อมื้อละสามสิบเซนถ้าพายุเข้ามาอีกลูกหนึ่งนี่โอ้ยบ่แน่เลยครับห้าสิบห้าสิบพู้นน่ะจักแม่นเมฆฝนหรือเมฆอิหยังครับเมฆฝนบ่พ่อใหญ่เลาว่าหาอั่นเก็บขวดเก็บขวดที่มันลอยมาแล้วมันอยู่นำฝั่งเก็บขวดพลาสติกเก็บขวดนั่นแก้วดีกันครับเอาไปขายเอาไปขายแล้วก็ได้ทำความสะอาดนำ <laughs> ดีครับดีโอ้น้ำขึ้นไวขนาดเลยนั่นกกไม้ลาบอยู่นั่นเรียบร้อยครับท่วมไปแล้วมีแต่ผักตบไปหั่นได้ผักตบ <laughs> โอ้ยคือบ่น้ออย่ามาเด้อพายุแต่ว่าเบิ่งทางบนน่ะเป็นเมฆฝนคักๆแหละเมฆฝนสังเกตจากหม้องนี้ครับนี่มันเป็นน้ำว่าง่ายๆคือจั่งเป็นน้ำวนเป็นน้ำพุขึ้นมาเบิ่งแล้วผมว่าน่าจะเป็นเมฆฝนครับเมฆฝนแต่มันตกอยู่ทางต่างอำเภออยู่รอบๆอุบลอยู่ต่างอำเภอเบิ่งอั่นแนวไหนจั่งรู้จั่งว่าอั่นน้ำไหลไวน้ำนิ่งไหลลึกว่านี่ล่ะคือน้ำนิ่งไหลลึก <laughs> โอ้ยน้ำขึ้นเป็นวงกว้างหลายแล้วครับกว้างขนาดเลยพู้นแนมเบิ่งนะครับนะกว้างขนาดเลยเบิ่งทีละเศษไม้เศษอิหยังเศษกกไม้ลาบผักตบก็ลอยมาเรื่อยๆครับผักตบบ่หลายครับมื้อนี้เป็นคือน้ำมันซัดเข้าฝั่งมันอยู่แต่นำฝั่งอยู่ทางกลางๆบ่ค่อยมีเลยไปครับผมเดี๋ยวมื้ออื่นมาอัปเดตให้เบิ่งใหม่ครับน้ำขึ้นไวขนาดไปครับผมสวัสดีครับ